สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ตลาดเมื่อวานนี้ก็ถือว่าลงแรงจริงๆเลยนะคะ ไหลลงตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดแล้วก็จนปิดนะคะ ก็ลบไป ยี่สิบสาม จุดนะคะ ทำให้ภาพรวมเนี่ยกลับมาเป็นลบนะคะ แล้วก็เครื่องมือนะคะในกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยถึงแม้ว่า Modified Stochastic จะอยู่ในเขต Oversold แล้วก็ตามนะคะ แต่ยังไม่เห็นสัญญาณฟื้นตัวใดๆ ดังนั้นเนี่ย สำหรับนักลงทุนระยะสั้นแนะนำให้รอดูจังหวะก่อนดีกว่านะคะ ก็คือควรจะรอให้เกิดสัญญาณซื้อที่ชัดเจนก่อนเข้าก่อนจะกลับเข้าตลาดนะคะ ไม่ว่าจะลงมาที่จุดไหนก็ตาม โดยเบื้องต้นเนี่ยเราประเมินว่าแนวรับจะอยู่แถวแถวหนึ่งสี่ศูนย์ห้าถึงหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์นะคะ แนวต้านก็ต้องปรับลดลงมาเช่นกันนะคะ เหลือประมาณ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดถึงหนึ่งสี่สองสอง จุดค่ะ Stock View จะเป็นตัว SCI นะคะ ตัวนี้นี่ทรงตัวนิ่งๆ เหมือนกำลังสร้างฐานนะคะ แล้วก็ยังมี อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เนี่ยรองรับอยู่ไว้อีกชั้นหนึ่งมาร่วม สาม เดือนแล้วนะคะ ดูจากบริเวณนี้นะคะ ถ้าหากว่าไม่ไม่ลงต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เนี่ยคิดว่าน่าจะพอเป็นการพักตัวมองเพื่อหาจังหวะขึ้นต่อไปนะคะ แถวนี้ก็น่าซื้ออยู่เหมือนกัน ก็คือแนวรับประมาณ เก้าบาทแปดสิบห้า นะคะ ต้านก็แถวๆ สิบจุดห้า ถึง สิบจุดเจ็ด แล้วก็คัทลอสที่ เก้าจุดเจ็ด ตัว SEAFCO นะคะ ดูก็ยังฟอร์มตัวเป็น uptrend ดีอยู่นะคะ แล้วก็เมื่อวานวิ่งสวนตลาดขึ้นมาอย่างแข็งแรงนะคะ สัญญาณซื้อนะคะมีมาแล้วจากตัวเครื่องมือระยะสั้นนะคะ ส่วนกลางๆคือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยทำท่ากำลังจะตัด Signal Line ขึ้นมาเหมือนกัน แนวโน้มก็จัดว่าค่อนข้างดี รับคือ สิบบาทแปดสิบ ต้าน สิบเอ็ดจุดสี่ กับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ cut loss ที่ สิบจุดหก ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น CPNRF นะคะ ตัวนี้นี่ได้แรงซื้อกลับมาผลักดันให้ราคายกโลขึ้นมาตลอด สาม วันทำการ ขณะที่เครื่องมือเนี่ยเริ่มทยอยกันกลับมาส่งสัญญาณซื้อ คาดว่าจะได้เวลาเดินหน้าต่อนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีแนวรับอยู่ที่ สิบเก้า บาท แล้วก็ต้านแรก สิบเก้าจุดห้า นะคะ ถัดไป สิบเก้าจุดแปด คัทลอสที่ สิบแปดจุดแปด ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ